นี่แหละสิ่งที่ถูกต้องจำไว้เข้าใจปะ
มัน สิ่งที่ท่านสอนข้ามันก็คงถ้าให้พูดง่ายๆคือมันอาจจะเป็นกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอะนะ เกิดนะเขามัน mark ไปที่ เนินเขาแถวสภา ทำไมมัน mark ไปที่ตรงนั้นล่ะ
ทำไมอะตื่นเต้นเหรอ ไม่ต้องทำไหมล่ะ
ทำข้าทำท่าน
เอ้ย
เราไปกันเลยจ้ะเดี๋ยวข้าขับก็ได้พี่ชายข้า
ใจสั่นเหรอ
ข้าไม่ใจสั่น
เยี่ยวแตกปะเนี่ย
ไม่
มึงลังเลเนาะวิน
พี่ชายลองโปโลใหญ่ข้าเห็นนะว่าท่านปล่อยข้าโดนซุนอยู่คนเดียว มันเลี้ยวซ้ายจ้ะพี่ชายข้า ต้องเลี้ยวซ้ายตรงเมื่อกี้เอ้ยเลี้ยวขวา เนี่ยเลี้ยวขวาตรงป้ายสีเขียว
อ๋อไม่ใช่สภาเห็นมึงบอกสภาก็เลยตรงมาเมื่อกี้
อ๋อทางใกล้ๆกันจ้ะ
โอเค
น่าต้องเลี้ยวเข้าไปเลยจ้ะพี่ชายข้า โหหน่วงอย่างนี้ เข้าไปเลยพี่ชายโอ้โห เจอเราโปโลท่านเห็นอย่างที่ข้าเห็นไหมนี่
ว่าไงวะกลัว
ขับเลยโปโลย้ายไม่ขับเลย
อ่ะ
ไม่ลงนะย้ายไปไม่ลง เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาแล้วนะถามมันดิ ประชาชนบอกน้าว่าอะไร
วิน ไอวิน
คำนะแปะ
เมื่อกี้มึงแทงกูเหรอ
เอามันเป็นท่านเหรอ
เออ เป็นกูเนี่ยแหละ
มึงหยิบอาวุธทำไมวิน เมื่อกี้แทงน้าทำไมวิน
เออมึงมาแทงคนในแก๊งกูทำไมวะมึงเป็นไร
แทงมันนะถามมันจีจีกู
เก็บอาวุธก่อนดิก่อน
ขอนะไอ้ทุกคนกูขอนะคุยกับมันจีจี
แทงทำไมมีอะไรกูไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับมึงเนี่ย
ตอบดิมึงเงียบไหม
วินทำไมวินไม่แยกแยะเลยอ่ะ
มันพูดอะไรวะนะมันเปิดวง
ไม่ได้ยินเลยวิน
มันไม่ได้พูด ไม่ได้ยินเสียง
ข้ายังไม่ได้พูด
เออแล้วมึงแทงกูมา
ข้าไม่ได้อยากให้ทุกคนในนี้เกลียดข้านะแต่ข้าโดนคนในแก๊งท่านแทงก่อนอะ
เอาแล้วมันบุคคลไหม
มีเรื่องกันแต่แรกก็ไม่ใช่หรอ กูไปนั่งฟังอ่ะ ถูกไหม
มึงมีปัญหาใครวินมึงมีปัญหาอย่างนี้คือมึงจะมีปัญหากับ พี่ๆน้องๆมึงคนในแก๊ง KOD ก็คือมีปัญหากับมึงหมดเลยใช่ไหม
หยิบอาวุธทำไมวิน วินจะแทงอีก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยเห็นอะไรว่าขวามือ ใส่หมวกอะเอาเลย
เอาคุยเลยมึงแทงนะเขาว่ามึงคุย
กูยังไม่กล้าแทงนะเลยไอ้เหี้ยกูอยู่มานาน
มึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเนี่ยมึงตอบคำถามกูก่อน
ขวามือแทงดิ
กูเรื่องอะไร
ข้าขอโทษนะแปะครับ
ไอ้เขาอยากรู้เหตุผลเว้ยคำขอโทษอะมันไม่อะไรแต่อยากรู้เหตุผลที่แทงทำไม
ข้าโดนแทงมาก่อน
แทงดิ
เออ
แทง
กูเห็นว่ามึงโดนแทงมาก่อน
แทงคนใส่หมวก
แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่มึงมาแทงกูไง
แทง
กูพูดถูกปะ
หยิบมีดมา
แต่ข้าก็หาตัวเขาไม่เจออะ
แล้วจะไล่แทงคนใน KOD
แล้วมึงจะเป็นต้องแทงกูใช่ปะ กูถาม
แล้วข้าถามท่านว่าและที่ข้าโดนแทงมาท่านก็ไม่อะไรเลยเหรอท่านก็ไม่คิดที่จะช่วยข้าเหมือนกันนี่ใช่ไหมล่ะ เขาเป็นคนในแก๊งท่านอ่ะท่านก็เลือกปล่อยผ่าน ใช่ไหมล่ะ
เอามึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่าพี่มึงปกป้องมึงอยู่อ่ะ
แทงหยิบมีด หยิบมีดหยิบมีด
กูแค่จะดูสันดานมึง
หยิบมีดหยิบมีดไปแทงสักคนหนึ่งหนึ่ง สองสาม กูเก๋าบอกไว้
ท่านคิดว่าข้าไม่เสียใจกับคำพูดท่านเหรอ
แทงอะไรเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเดี๋ยวไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไป ไปคุยอะไร อ้าวไปเหี้ยอะไร มึงไม่รู้จักบุญคุณเหรอไอ้สัตว์
โง่นะมึงอ่ะไอ้เหี้ยให้เขาจมูก
ไม่นะไม่เอา กูว่ากูเห็นมึงเป็นลูกพี่โจ๊กมาโดยตลอดนั่นแหละ อันนี้ก็พูดตรงเลยบิน
เขาเบาแล้วใช่ไหม
พี่แจ๊คขอกาแฟหนะครับพี่ ID 1928ครับ ข้าวเดี๋ยว
กูเห็นมึงเป็นลูกพี่โจ๊กตลอดนะวิน
ขอบคุณครับพี่
แต่มึงมาแทงกูอย่างเงี้ยมึงหักหน้ากูละ
ไอ้วินไอ้เหี้ยกูพูดตรงนะ เมื่อก่อนน่ะ เขาช่วยเหลือมึงขนาดไหน
ลงไปชุบดิลงไปเอาศพมาชุบดิ
ได้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
พวกกูหมดประโยชน์แล้วเหรอไอ้สัตว์ฮะกูถามมึงหน่อยดิ ไอ้เหี้ย
ให้มันลุกมาได้ยิน
เจแมว
ต้องไปเอาเหี้ยอะไรมาแทงพวกมึงอ่ะกูต้องพูดดีเหรอกูถามมึงหน่อยดิ
เมื่อก่อนพวกกูมันไม่มีค่าเหี้ยอะไรเหรอ ที่กูช่วยเหลือพวกมึงอ่ะฮะ ตอนมึงโดนบำเพ็ญน่ะไอ้เหี้ยมีหมาตัวไหนช่วยพี่มึงมาช่วยปะ
นี่เอาเชือกให้มันแล้วก็
ไม่มีแต่กูเหรอ
มึงอย่างงี้ไอ้เหี้ยมึงตอบแทนเขาไม่ได้มึงก็อย่าเนรคุณเขาไอ้สัตว์
เอามาไปผูกคอกผูกอะไรไว้ไอ้วินควาย โง่
เหี้ยนี่พี่น้องกันหมดเลยนะมึงไอ้เหี้ยแล้วมึงมาทำกันแบบเนี้ย ไอ้กูเสียความรู้สึกสุดๆ
เอางี้ดีกว่าไหนไหนมึงก็แทงแล้วอะ มึงอย่าได้สะเอะมาเรียกพวกกูว่าพี่น้องอีก เนี่ยมึงเห็นไหมพวกเนี้ยไม่ใช่พี่น้องมึงอีกแล้ว แล้วมึงก็ไปไหนก็ไปไป ไปตะ ไปไปไหนก็ไป
ไม่ต้องไปด่ามันไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
มึงอย่าเรียกว่าพวกกูว่าพี่น้องอีกไอ้วินไปมึงจะไปไหนก็ไปไป
มึงทำในสิ่งที่มึงถนัดอะไอวินสิ่งที่มึงทำตลอดอะตั้งแต่นู้นอะ เด็กขี้ฟ้องคนหนึ่งอะมึงก็ไปทำซะไอ้เหี้ย
วันหนึ่งอ่ะมึงก็เผยท่าแท้ของมึงมาเว้ยแค่นั้นแหละ คนเขารู้หมดแล้วสันดานมึงเป็นยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
เอาตัวอารมณ์ตัวเองไปที่ตั้งอะเหี้ยไม่ได้นึกถึงบุญคุณที่คนอื่นเขาทำให้มึงอะไม่มีหรอก
พี่อย่าพูดเลย
แล้วข้าถามแล้วข้าถามว่าแล้วที่ข้าโดนคนชื่อปีแทงมาแล้วพวกท่านไม่คิดจะทำอะไรช่วยข้าเลยเหรอ หรือเขาหรือเพราะเขาอยู่ในแก๊งท่านแต่ข้าอยู่นอกแก๊ง
ไม่
ท่านก็เลยจะปล่อยผ่านกันอย่างเงี้ยเหรอ
มึงฟังนะ มึงก็เป็นรายบุคคลไปมึงอย่าไป
ไม่ข้าหมายถึงที่ข้าเพิ่งโดนแทงมาเมื่อกี้เนี้ย ท่านได้รู้กันหรือเปล่า
เรื่องเลย
แล้วคนอื่นเขารู้กับมึงไหมวิน
เออ
กูก็เพิ่งจะรู้เมื่อกี้
เออ
ไม่แล้วมึงจำเป็นต้องมาแทงกูเหรอกูถาม
มึงอยากรู้ป่ะทำไมกูถึงแทงมึงอะ พ่อมึงสั่งให้แทง
กูหน่อยดิ
พ่อมึงที่รักนักหนาที่มึงไม่ปกป้องอ่ะสั่งให้กูแทงมึง พอใจยัง มึงพอใจยัง
อยากเห็นสัญญาณมันเฉย
ๆเขาแค่ทดสอบในตัวมึงว่ามึงจะคิดยังไง
ถนัดเลย ฟ้องพี่มึงอ่ะ เอาดิ
มึงก็มามองว่ากูเป็นคนผิดตลอดอะแต่มึงไม่ได้นึกถึงว่าเออพ่อมึงจะคิดยังไงหรือว่าตัดสินยังไงในตอนที่มึงทำอะไรลงไปอะเขาคอยมึงคอยดูมึงตลอด ไอ้เหี้ยรักมึงตลอดห่วงมึงตลอดตอนที่พวกกูโดนพวกมึงด่าโดนมึงด่าอยู่คนเดียวพวกกูไม่คิดที่อะไรเลยมึงถามดิเนี่ยมึงถามหมดนี่เลย มีใครคิดหนักไหมเหมือนที่มึงคิดว่าเออเห็นว่ามึงเป็นตัวตลกอ่ะ คนอื่นเขาไม่ได้คิดเลยนะว่ามึงเป็นตัวตลกกูก็ไม่เคยคิดว่ามึงเป็นตัวตลกกูคิดว่ามึงเป็นน้องกูมาตลอดไม่งั้นกูจะให้เงินมึงให้นู่นให้นี่มึงหรือว่าคุยเล่นกับมึงหรือจะเล่นกับมึงเหรอ สิ่งที่กูทำเนี่ย พ่อมึงแค่เขาแค่อยากรู้ว่ามึงอ่ะเป็นคนยังไงเว้ย แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เห็นแล้วไงในสิ่งที่มึงทำแค่นั้นเอง มึงก็กลับไปคิดเองอ่ะวิน ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันไม่ทันละ ทุกคนเขาไม่มีใครโอเคละ เจก๊อตเขาก็รักมึงนะแต่เจอสิ่งที่มึงทำมึงก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนยังไง น้อง ครั้งสุดท้ายที่กูจะพูดคำว่าน้องเจอกัน
ไปซะ
แทงซะ แล้วบอกว่ามึงไม่ใช่ครอบครัวกูแล้ว
เอายาไหมไอวิน
กูจะให้พูดครั้งที่สองนะวิน ไปซะ
มียาให้นะเว้ย
แล้วถ้ามันมีครั้งที่สามแล้วท่านจะทำอะไรข้าวะเนี่ย
ไอ้กูมียาให้เผื่อมึงจะชอบกิน
โอ้ยใครเขาจะไปทำอะไรมึง ไม่มีใครเขาทำอะไรมึงหรอก มึงคิดอะไรอยู่วะ วันนั้นมึงควรที่จะ พูดเป็นกลางหรือพูดอะไรที่ มึงต้องพูดอะไรสักอย่างอ่ะ
ข้าแล้วข้าโดนมาแบบนั้น แล้วข้าถามว่ามันผิดเหรอที่ข้ามีพี่ชายแล้วข้าไปปรึกษาพี่ชายอ่ะ ถ้าข้าไม่มีถ้าข้าไปปรึกษาแม่แล้วข้าจะมีพี่ชายไว้ทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็เลยให้เขาขึ้นมาแทงป้ามึง
ก็คือมึงเรียกพี่ชายมึงไม่เรียกพ่อมึงมากกว่า
ข้าไม่ได้บอกว่าให้เขามาแทง
แล้วเขาจะมาแทงกูเรื่องอะไรอ่ะ ถ้ามึงไม่พูดอะไรอ่ะ
แล้วท่านไม่คิดหรอว่า
มึงตอบอ่ะมึงตอบ
ว่าพี่ชายเขาอยากปกป้องน้องบ้างอ่ะ
เออ
ใครที่ไหนก็ไม่รู้
กูดีใจที่เขามีพี่ชายปกป้องมึง
ท่านไม่คิดข้อนี้บ้างเหรอ
แล้วมึงเป็นลูกภาษาอะไรวะ
ทำไมต้องคิดว่าข้าไปพูดอะไรท่านไม่นึกถึงหัวอกคนเป็นพี่บ้างอ่ะว่าโดนคนเป็นน้องโดนแทงจะให้ยืนเฉยเหรอ
แล้วตอนที่พ่อมึงโดนแทง
แล้วพ่อโดนแทงแล้วยืนเฉยทำไม
เอายาให้มันกินดิเหี้ย
หัวอกมึงเป็นไงวะ
ว่ามันน่าจะชอบว่ะไอวิน
ตอบมุมมองได้ปะแล้วกูจะตอบมุมมองแบบนี้ฮะ ถ้ามึงตอบไม่ได้ก็
กูโดนแทงเนี่ยมึงรู้ไหมมันยังไง
แล้วท่านคิดว่าข้ารู้สึกดีเหรอตอนที่ท่านโดนแทงอ่ะ
ก็เห็นดีนี่ มึงก็ไป
ข้าได้หัวเราะออกมาให้ท่านได้ยินเหรอก็ไม่นะ
การกระทำสำคัญ
กลับกลายเป็นข้าที่ต้องน้อยใจอ่ะ
ไม่การกระทำมึงมันชัดเว้ยมันสำคัญกว่าคำพูดมึงต้องพูดอะไรอ่ะในเมื่อมึงยังอยู่เขาอยู่เลยเนี่ยทุกวันตอนเนี้ยที่มึงมามึงก็ยังนั่งรถมาเขาเนี่ยกูต้องพูดอะไรอีกปะ
ข้าถามว่าเขาผิดยังไงอ่ะพวกท่านตอบข้าได้ไหมอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้จักท่านปีในวันนั้นอ่ะแล้วเขาช่วยข้าน้องโดนแทงอ่ะ
แล้วกูเป็นพี่มึงไหมตอนนั้นกูเป็นพี่มึงไหม คือมึงโดนกูแทงปุ๊บมึงรู้สึกว่ากูไม่ใช่พี่มึงเลยเหรอ
ข้าถามว่าท่านเล่นท่านจำเป็นต้องทำเหมือนกันกับคนเป็นน้องจริงเหรอวะ ทุกครั้งที่เราเจอกันแล้วก็คุยเฮฮาทักทายกันก็ได้อ่ะ สิ่งที่ท่านทำท่านไม่มองเห็นข้าเป็นน้องแต่วันนั้นและเมื่อกี้ที่เรเบลข้ากำลังยืนไม่ใช่ท่านฟังข้า
กูไม่มองมึงเป็นน้องตั้งแต่ที่มึงตะคอกใส่กูเลเบลเก่า
ใช่ก็ไม่เป็นน้องก็ไม่เป็นไรครับงั้นข้าเดี๋ยวข้าเรียกใหม่ ข้ากำลังยืนในขณะที่แดดมันส่องประกายมาที่ตัวข้าและแสงมันสะท้อนที่36องศาข้ายืนคุยกับท่านอยู่ท่านก็มาจั่วข้าก็แล้วทำไมข้าถามว่าทำไมข้าจะจั่วท่านคืนไม่ได้วะ
ก็กูก็อยากจวกมึงในตอนนั้นเหมือนไงนะองศามันดีไงมันอยู่35องศาพอดีอ่ะ
อันนั้นกูขอแทงมึงคืนหน่อยนะไอสัตว์เมื่อกี้มึงแทงกูอ่ะไอ้เหี้ย หายกันมึงกับกูอ่ะ
ไปชุบไปดิไปชุบไปดิโลโล
ตรงนั้นมันกลางวันด้วยนี่อากาศมันร้อนพอดีกูเลยแทงเล่นไง
องศามันไม่ค่อยได้อะแต่ตอนนี้องศา
มึงตื่นมา
มันอยู่ที่32องศาประมาณร้อนหน่อย
จงตื่นขึ้นมาซะ จงตื่นซะ
ไม่เหี้ย
จงตื่น กลับไป ของมีดออกมาแทงแม่งให้หมดเลย
มึงเอาไงต่อ
พูดสิ่งที่อยากพูดออกมา
ต่างคนต่างอยู่
พูดไปให้หมดสิ่งที่อยู่ในใจเข้าใจเปล่า3 2 1หันไป
ฟ้องพี่มึงเหมือนเดิม
แล้วทำไมท่านคิดว่าข้าต้องฟ้องอ่ะอันนี้ข้าก็มาทำด้วยตัวเอง
กูรู้สันดานมึงนะ
แล้วข้าถามว่า ข้าผิดเหรอที่มี พี่ ข้าถามท่านว่า ท่านจะให้ข้าตัวคนเดียวแล้วยอมโดนแบบนี้ไปเรื่อยเลยเหรอ
มึงก็พูดดีๆสิ
โดนอะไรอ่ะ ใครไปทำอะไรมึงอ่ะ ใครไปทำอะไรมึงยังเนี่ย มึงมาแทงน้าแปะเขาเรื่อง
ก็ตอบไม่ได้
ใจไม่ถึง
ไม่เป็นไรแทงคืนแล้วหายกันกูไม่ติด
ใจไม่ได้เลย
ข้าขอคุยกับท่านหน่อยได้ไหมนี่
ขอบคุณทุกการกดติดตามแล้วทุกคน
คุยอะไรอ่ะ
ไปกันนะคนนะครับผม
อยู่นี่เลย
ขอบคุณมากๆครับเจ๊ผมยินดีต้อนรับนะครับเนี่ย
มึงบอกว่าตามหากูไม่เจอแต่ตอนที่กูอยู่ตรงนั้นกูก็บอกให้มึงแทงกูมึงบอกมึงไม่ใช้ พวกออกอาวุธไม่ใช่หรอ
เออ
แต่สิ่งที่มึงทำเลย
ก็ข้าโดน ทำก่อนอ่ะถ้าสมองข้ามันคิดได้แล้วเพราะครูอังคณาเขาสอนข้ามา ถ้าเขาแวบเข้ามาในหัวตอนแรกข้าคืนเขาไปแล้วนะ
ตอนกูแทงมึงลุงโจ๊กเขาก็บอกให้กูไปเรียนกับวัดเส้าหลินกูเลยแทงมึงไง ทำไมอ่ะ
งั้นท่านตอบยืนยันท่านตอบมาท่านยังไงนี่ ข้าหมายถึงตัวท่านอ่ะ คือท่านเกลียดข้าครับพูดถูกไหม
มึงถามกูเหรอหรือถามลุงโจ๊ก เฮียชินิ้วเป็นนนทกเหรอไอ้สัตว์ นิ้วเพชรปะ
วินจะเอาไงจะอะไรต่อ คิดอะไรอยู่เนี่ยจะเอายังไงต่อ
ข้าจะฆ่าท่านอ่ะ ข้าจะเอาท่านกลับหลุมแล้วข้าจะขึ้นที่มาแทน
มึงปัญญาอ่อนเนาะ มึงนี่ชอบกิน
ไม่มึงมีปัญญา
เนาะ
กูว่ามึง
มึงมีสมองไปสัตว์ฮะ
ควายดิเนาะวินเนาะ
พูดเหี้ยอะไรมึงคิดบ้างไปสัตว์
สมองข้ามีแต่ข้าไม่ใช้อ่ะทำไมอ่ะ
อยากใช้ความแรงกูก็จัดให้วิน มึงชอบงี้อ่ะกูจัดให้ได้
เขาบอกมึงมีเพราะมึงไม่ใช้เพราะมึงโง่ไงวินมึงมันโง่ไง
โอเคไอ้ควายสภาพมันตัวคนเดียวอยู่เลยไอ้เฮียไปหาแก๊งอยู่ไป สัตว์ NBA มึงก็โดนเด้งโดนเขาเด้งออกมาไม่ใช่เหรอ
อะไรเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย วยไปเรื่อยเหี้ยเป็นผีไม่มีสารเลยสัตว์
เอางี้พี่โจ๊กพี่อย่าพูดอะไรเยอะเลย ปล่อยไม่ได้ ทีมจุ๊บมาขึ้นมาหน่อย กูเอาเอดีมา
ชุบมันทำเหี้ยอะไรมันก็วน
ไปงั้นแหละปล่อยไป
แม่เอาที่พามันมา
ให้มันกลับไปเถอะให้มันกลับไปเถอะให้มันกลับ
เดี๋ยวมันก็วนน่ะไม่ใช่วินน่ะไอ้วนน่ะไอ้เหี้ยพูดวนอยู่นั่นน่ะ จับเหี้ยอะไรแม่ง
ไปหาใส่สูตรแล้วก็มาตีพวกกูปะกูรออยู่ปะ
หลังจากนี้มึงไม่ต้องเรียกพวกกูว่าครอบครัวหรอกพวกมึงอะไปไหนก็ไปไป
จริง
ไปทำมาหากินด้วยไอ้เหี้ยเสียเวลาว่ะ
สุดท้ายก็ไม่มีใครแลเฮียนอนอยู่ข้างถนนนี่เหมือนหมา
หลังจากนี้ไอ้วินมึงไม่ต้องมาแตะพี่กูอีกอะ จะไปไหนก็ไปไป
ใครเกลียดแทงมันแบบนี้เดี๋ยวต่อไปข้าเจอที่ไหนข้าจะแทงทุกที่ละ
ไปเลยไหมครับพี่หรือว่า
และที่ผ่านมาข้าก็รักพวกท่านนะและเขาก็ไม่ได้จูงจมูกข้าด้วย ท่านจะเกลียดข้าจะด่าอะไรข้าก็ด่ามาเลย
ได้เดี๋ยวไปขับเองมาเดี๋ยวไปขับเองมา
แต่เขาไม่ได้จูงจมูกข้ามันไม่มีใครจูงจมูกข้า
ย้ายโต๊ะเอ้ยย้ายเบาะเลย ตึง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 
ปกติเองก็แทงเล่นกันปกติไม่ใช่หรอวิน
ข้าโทษกันลุงลิมมันในนี่ละ
ไม่ได้ไปคุยกับมันแล้วมึงเชื่อพี่เถอะน้องปล่อยมันไป
ข้าไม่เคยโดนจูงจมูกอะ
พูดไม่ฟังนะ เลี้ยงไม่เชื่องเนี่ย
ชายลองโปโลออกรถดิรออะไรอะ
เฮ้ยวินใจเย็น
อย่าเลย
เอาละ
เอา
รีบทำไมคนเรามีปากก็พูดไปเถอะสบาย
ชิวๆวินชิว
พูดแล้วทำ
ข้าเล่นได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนถึงท่านน่ะท่านคิดว่าข้าสะทกสะท้านหรือว่าไอ้คำลั่นเมื่อกี้ข้าจะลั่นก็ลั่นได้เดี๋ยวข้าโอ้โห ไม่ข้ามันก็ลั่นได้
อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
เฉยๆอะ คิดว่าข้าสะท้านเหรอ
ใจเย็น กูไม่ใช่พวกมันนะมึงผิดคนไหมเนี่ย
ไม่ข้ารู้พี่ชายข้าไม่แต่ข้าคิดว่าท่าน
หืม มึงเป็นอะไรเนี่ย
ข้าคิดว่า
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้หนุ่ม
ข้ากลัวท่านคิดว่าข้าเสียใจกับคำด่าพวกนั้นไง ข้าก็เลยบอกว่าข้าไม่ได้ไรข้าลั่นได้อยู่แล้ว